ถกสนั่นชาวโซเชียลวอนโตโน่หยุดว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงลั่นเป็นภาระหมอพยาบาล กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาในทันทีหลังจากเมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมานักร้องนักแสดงหนุ่มหัวใจแกร่งอย่างโตโน่ ภาคินได้เปิดเผยผ่านรายการแฉถึงความคืบหน้าของโครงการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงที่มี plan จะจัดขึ้นในวันที่ 22 ตุลาคมนี้เพื่อหาเงินบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลนครพนมและโรงพยาบาลฝั่งท่าข้ามสปป.ลาวโดยจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นเมื่อ 3 เดือนที่แล้วเจ้าตัวนั้นได้ไปนครพนมเจอคุณหมอเขาบอกว่าที่นั่นผู้ป่วยเยอะขึ้นทุกวันเครื่องมือแพทย์ไม่พอใช้ก็เลยไปดูที่โรงพยาบาลซึ่งตนเองก็ไม่รู้ว่าจะช่วยด้วยวิธีไหนจึงได้ตัดสินใจทำโครงการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงตัวเปล่าเพื่อช่วยหาเงินมาซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ทั้งไทยลาวหลังจากที่ได้คุยกับท่านผู้อำนวยการท่านก็บอกว่าผู้ป่วยจะเยอะในอนาคตถ้าเราช่วยเขาได้หมอพยาบาลก็จะทำหน้าที่ได้ดีขึ้นคนก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นและด้วยความตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยมทำให้เจ้าตัวนั้นตั้งใจซ้อมว่ายน้ำอย่างหนักเพื่อทำโครงการนี้ให้สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีแต่ด้วยเหตุที่ทำงานหนักทั้งว่ายน้ำเล่นคอนเสิร์ตติดต่อกันหลายวันไม่ได้พักจนทำให้ร่างกายไม่ไหวต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนจะหายดีและออกมาทำงานพร้อมลุยโครงการต่ออีกครั้งซึ่งภายในรายการแฉหนุ่มน็อตและมดดำพิธีกรรายการได้ถามถึงสถานการณ์ที่ช่วงนี้มีฝนตกหนักพายุเข้าหลายลูกยังจะมีการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงอยู่หรือไม่หนุ่มโตโน่ได้ระบุว่าผมเชื่อว่าคุณหมอพยาบาลเสี่ยงกว่าผมหลายเท่าสิ่งที่พวกเขาทำอยู่ในขณะที่หนุ่มน็อตได้ย้ำอีกครั้งว่าหากเกิดเหตุสุดวิสัยจะลงหรือไม่หนุ่มโตโน่ก็ได้กล่าวว่าหากเกิดเรื่องอันตรายมันลงไม่ได้มันเสี่ยงกับทุกๆคนเราก็ไม่ทำอยู่แล้วก่อนทิ้งท้ายว่าไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกายของผมที่พร้อมหรือไม่พร้อมไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศที่ดีหรือไม่ดีผมว่านั่นเป็นข้ออ้างในการที่จะทำหรือไม่ทำมันสำคัญตรงนั้นซึ่งอย่างไรก็ตามหลังจากรายการจบในโลกออนไลน์ได้มีการตัดบางช่วงบางตอนในรายการแฉไปวิพากษ์วิจารณ์ต่อโดยมองว่าการบอกว่าหมอและพยาบาลเสี่ยงกว่าหลายเท่านั้นหากมีอุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้นกลางแม่น้ำอาจทำให้ลำบากกว่าเดิมได้และมองว่าไม่ควรเป็นภาระคนอื่นๆรวมไปถึงหากเกิดเหตุไม่คาดคิดอาจจะทำให้งานของหมอและพยาบาลเพิ่มขึ้นรวมไปถึงกู้ภัยและหลายคนก็ยังแสดงความเป็นห่วงว่าแม้พายุจะไม่เข้าช่วงเวลาดังกล่าวก็ไม่สมควรว่ายเพราะน้ำเชี่ยวมากบางรายยังถึงขนาดวอนให้ดาราหนุ่มหยุดทำโครงการดังกล่าวเพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่เจ้าหน้าที่เลยทีเดียวโดยได้มีการระบุข้อความว่าดาราที่สมควรโดนทัวร์ลงมากที่สุดตอนนี้นู่นเลยค่ะโตโน่จะพาหมอพยาบาลกู้ภัยเหนื่อยเปล่าๆไปช่วยกันเม้นในไอจีนางให้หยุดค่ะไม่ใช่พระมหาชนกจะมาว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงหรือความเห็นที่ว่าเคโตโน่อันนี้มองว่าเป็นภาระจริงๆคือตอนนี้เป็นช่วงพายุช่วงสภาพอากาศไม่ดีมันควบคุมยากนะอันตรายไม่ปลอดภัยทำไปทำไมมีวิธีการอื่นที่จะเชิญชวนคนมาทำบุญเยอะแยะอันนี้โฟกัสแค่สิ่งที่ตนเองอยากทำแต่ไม่ไตร่ตรองหรือคิดถึงภาระและอันตรายที่จะเกิดขึ้นต่อผู้อื่นเลยซึ่งงานนี้หนุ่มโตโน่จะว่าอย่างไรถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นและจะยังยืนยันจัดโครงการดังกล่าวตามความตั้งใจเดิมหรือไม่ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ